ครับยินดีพบกับรายการเชฟกระทะทองแดงนะครับ
นี่
วันนี้ผมจะมาเสนอ เชฟอะไรวะ เชฟ ซองดูหีครับ
ซองดูนี่ ผมจะมาทำอาหารให้พวกคุณดู อันดับแรก อาหารต้องเน้นความสะอาดผมจะไปล้างมือ การล้างมือเป็นการต้องพิถีพิถันมาก หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม
เอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยนะหนึ่งสอง อาหารที่ผมจะทำวันนี้ เดี๋ยวคุณก็ได้รู้ เชฟชิง มีด พ่อ ผมจะทำหนังปลากระพงพิเศษให้คุณดู
ให้สั้น
การแล่หนังปลากระพงนั้น เป็นการที่ทำยากมาก หนูๆไม่ควรทำตามเอาเป็นตัวอย่างนะครับ เอาถ่ายให้เห็นทั้งตัว
ไหน
ต้องพิถีพิถันในการแล่หนังปลากระพง คุณชาคิสครับคุณชามะนาวครับ ที่คุณเห็นอยู่นั้น ผมจะกำลังจะหั่นหนังปลากระพงชนิดพิเศษ คุณรอดูชมได้เลย ทำรายการอยู่เว้ย
โอ้พระเจ้าเป็นการหาที่สุดยอดมาก
เฮ้ยอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
หนังปลากระพงนี้ ไม่เก่งจริงทำไม่ได้ ผมจะแล่ส่วนที่กินไม่ได้ออกนะครับ ทำไมมันแล่ไม่ได้วะ
จริงๆครับ ส่วนที่จะเอาแร่ออกนั่นคือเป็นส่วนของ หินเหล็ก
อ่ะ
ของหนังแข็งนะครับ
หนังที่คุณเห็นอยู่นี้มันคือหนังกำพร้าพ่อไม่มีแม่ก็ไม่มี
กูว่าเปลี่ยนจากเกมมาเลยเป็นครัวเถื่อนดีกว่าวะ
การทำปลากระพงเช่นนี้ เราต้องหักหนังปลากระพงมันออก หักเข้าไป ผสมกับขี้มือ ลงไป มีดนี้เป็นมีดพิเศษของทางร้านมันคือมีดโกนหมอย นี่คือผู้ช่วยของผมกำลังคิดสูตร เรามาดู ผมจะเอานำปลากระพงลงไปต้ม แล้วใส่กับมะเขือเทศและหนังส้มลงไปเม็ดมะละกอก็ดี ลงมา นี่คือกระดาษชั้นยอดทำมาจากไม้สักของแท้ ของแท้ต้องฉีกได้
โอ้ยเว้ย
ผมใช้เวลาในการทำประมาณ30นาที ต้มเสร็จแล้วนำไปเวฟประมาณ35นาที จึงเกิดเป็น เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ นี่เอง เคล็ดลับอยู่ที่น้ำจิ้ม เราเอาหนังปลาที่ไม่ใช้มาทำเป็นน้ำจิ้ม เอาไปโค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 กับพริกใส่หมอยใส่มะเขือใส่มะนาวใส่ใส่มันก็ซิมเบิ้ง มา อย่างนี้แหละ
จริงๆครับไอ้ที่เขาใส่หมอยไปเพราะเพื่อให้รสชาติมันหวานนะครับ
นี่คือกระดาษพิเศษ นี่สามารถกินได้นะครับ ไม่เชื่อลองดู
เฮ้ยมีสากินไม่ได้หรอก
มันก็อร่อยนะ
เฮ้ยชามะนาวหวาน
เจอครับ
เกี้ยนตามปาก
เฮ้ยมึงแดกมาเนี่ย
เราจะมาดูวิธีการทำน้ำจิ้มกัน โคเข้าไป
เฮ้ยมึงโคเหี้ยวะ
โอ้ มีดติดโอ้ คุณชามะนาวคุณจะเอาเยอะแค่ไหน
เอาสักถ้วยหนึ่งครับ
บอกก็บอกซะ
เนี่ย
สถานพวกของเจ้าเป็นสัตว์ที่ขี่
ชาแล้วนี่คือการแล่เนื้อที่ ผู้ที่ได้เป็นน้องหนึ่งในทำได้นะครับ
มีดจะเป็นมีดพิเศษคมของแท้เท่านั้น ของแท้ต้องจีนแดงจีนแดงเท่านั้น
มีการโฆษณาไปในตัว
เอาไปพบกับโฆษณาก่อนตอนนี้เชฟเหนื่อยมากเลย